ได้แล้วนะครับ
ได้แล้วหกหน
เอา
ฮะ
เอาเอานี้
อ่ะ
คือเมื่อกี้มันมีปัญหานิดหน่อยคือ ไอตัวเพลาแกนมันมันหลุดนะครับ เพลาแกนกับตัว ตัวรีดน้ำมันหลุดออก ที่เรายกออกเมื่อกี้ ก็เลยก็เลยมันไม่ก็เลยไม่ดึงน้ำขึ้นไม่ได้นะครับ
ปัญหาก่อนหน้านี้
ครับเมื่อกี้ก็เลย ถอดออกแล้ว เอาเพลาแกน ขันขันเข้าใหม่ ก็เลยได้ แล้วจะลองเปิดไว้สัก ชั่วโมงหนึ่งนะครับ ตอนนี้บ่ายสองสิบห้า นู่นแหละบ่ายสามสิบห้านั่นแหละ แต่เราดูว่าน้ำมัน มันขาดช่วงไหม
ย้อนลงกี่เมตร ย้อนลงกี่เมตร
หย่อนลง
แปดนะ
ประมาณ สี่ประมาณยี่ประมาณสิบ สิบแปดสิบเก้าเมตรอะครับ
อืมสิบแปดสิบเก้าเมตร
อืม กันมันหลุด ไหนนอ
ปกติเขาจะใช้อันนี้นะรัฐอะเพราะจะมีอ่าปากปิดบ่อท่อนะ
อืมมันจะมีปากบ่อตัวปิดท่อเนี่ย
อ่า มันจะเป็นอ่าเหล็กเหล็กนะเหล็กแผ่นไปวงกลมอ่ะ
อืม แล้วก็เจาะ
จะเอาเองบอกเลยมีสำเร็จ
มีสำเร็จก็มี
อืม อันนี้อันนี้อะไรไม้ไผ่เหรอ
อืม ไม่พอแล้วก็เอาผ้ามาโปะ ให้เราใบไม้มันตก <laughs>
<laughs>
แค่นั้นแหละ ฝีมือช่างช่างเถอะ
ช่างก๊อกแก๊ก
อืม
ไว้ดีๆเดี๋ยวหมาเล่นนะ ไอ้ซอกทางปองมันเด้อสัตว์ต้นเขายางที่มันนะ
ไปไปกระแตนเหรอ
ฮะ
ไปกระแตน
ไม่ใช่มันพอเหลือพอได้บ่
ไฟฟ้าเลยบ่
เกียร์เตะอะไรอย่างก็นะแต่บิลดิ้งนะ
อืม
ตรงสับจีสับเจ้าเข็นนะ
ที่จริง ยี่สิบห้าเมตรน่าจะได้อยู่นะครับ คิดว่านะ
ถ้าไม่มีปัญหาตรงนั้นนะ
อืม
แต่น้ำก็ตื้นอยู่นะคะเรามองลงไปในบ่อยังเห็นน้ำอยู่เลย
ตื้นแล้วนะ
น้ำ
อืม
น้ำมันขึ้นบ่อหรืออะไรหรือมันไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน อืม เดี๋ยวได้ เข้าหรือเปล่า
น้ำเยอะมากเลย ค่ะวันนี้เราได้น้ำใช้แล้วนะคะ